สวัสดีค่ะ
ขณะนี้เวลา
อ่ะ
เอาไม่เห็น 4:51แล้วนะคะ
กลับด้านกันเองเด้อ
เออแล้ว
อยู่กันที่
ดอยช้างหมู
ช้าง เราออกมาตั้งแต่กี่โมงนะตี 3ป่ะประมาณเออ
ตี 3
ตี 3:30
เราจะมารอพระอาทิตย์ขึ้นเพื่อทำคลิปให้ทุกๆคนกันนะคะ
ใช่
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
<laughs>
เก่งมากลงไป
ดอยช้างหมูบ ตั้งอยู่ห่างจากตัวเมืองเชียงรายประมาณ 50 กิโลเมตร บนแนวสันเขาแบ่งเขตแดนไทยพม่า มีกองกำลังทางทหารประจำการ กระจายตามแนวสันเขา จุดท่องเที่ยวที่น่าสนใจคือ จุดชมวิวฐานปฏิบัติการดอยช้างหมูบ นักท่องเที่ยวสามารถเข้าไปชมวิวยังบริเวณฐานปฏิบัติการได้ ตรงจุดนี้เห็นผืนป่าและแนวเทือกเขาของฝั่งพม่าได้อย่างกว้างขวางเลยทีเดียว
ไม่ได้มันอ่ะพี่คะมีอะไรขายบ้าง
เฮ้ยอันนี้เพิ่งเห็นว่ามันมีข้อความในนี้ด้วยอ่ะ
พี่ทำอะไรอร่อย <laughs> อร่อยทุกอย่างวะเอาโกโก้ค่ะ
ได้เวลาลุกนานแล้ว
แล้วพี่คะหนูถามอะไรได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้สนใจนี่เลย
ก็ที่นี่อ่ะใครดูแลอ่ะ แบบยังไงอ่ะแบบใครดูแลความเรียบร้อยของแบบสถานที่ท่องเที่ยวนี้อ่ะ
กำกับดูแลบริเวณ
ผบร้อย
อะไรนะ
ผบร้อยนอนข้างบน
ผบ.ร้อยนี่เป็นเจ้าของแบนอนอยู่ข้างบน ไม่เอาเด้อ
ก็คือกองทัพบกเหรอคะ อ๋อ
แล้วนี่เป็นทหารเกณฑ์เหรอคะ อ๋อแล้วปลดประจำการเมื่อไหร่อ่ะ
ที่นาน
แล้วเป็นคนจังหวัดอะไรคะ
นาน
คนน่านพี่เขาเหมือนไม่อยากคุยเลย แล้วที่นี่มีบ้านพักอะไรอย่างงี้ไหมคะ ไม่มีแต่มากางเต็นท์ได้ใช่ไหมคะอ๋อ
แบบนักท่องเที่ยวแบบทิ้งขยะแบบเรี่ยราดไหมอะพี่ อ๋อเขารักษาความสงบเอ้ยความสะอาดความสะอาดกันดีใช่ไหมพี่พี่จะได้ไม่เหนื่อยเพิ่มใช่ไหมคะ แล้วปกติถ้าเกิดว่าเขาทิ้งลงถังขยะเงี้ยแล้วพี่เอาขยะไปทิ้งที่ไหนอะ
ผมที่ด้านล่าง
โอ้
เออสวัสดีค่ะก็มาจากมฟลนะคะแค่อยากจะมาถามพี่ว่าการที่พี่มาเที่ยวที่เนี่ยเออแบบทำไมถึงมาเที่ยวประทับใจอะไรหรือเปล่าอะค่ะ
ยังไงอะ รู้สึกว่าที่นี่มัน อากาศเย็นกว่าแล้วก็น่าประทับใจกว่า ก็เลยเลือกมาที่นี่
อืม แล้วพี่เป็นคนจังหวัดอะไรอะคะ
แล้ว อยู่จังหวัดเชียงราย
เชียงรายครับ
อ๋อมาเปลี่ยนบรรยากาศอะไรอย่างนี้
แล้วก็ท้าทายด้วยท้าทาย เส้นทางด้วยเพราะว่าทางมัน
อ๋อ
ชันด้วยอย่างเงี้ยก็เลย
พี่ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาเหรอคะเออ
มอเตอร์ไซค์มาครับ อะไรที่แบบท้าทายเราอย่างเงี้ยว่า
โห สุดยอด
เห็นหลายคนก็เอารถยนต์มาอย่างเงี้ยก็เลยเปลี่ยนบรรยากาศเอามอเตอร์ไซค์มากัน3 คนอย่างเงี้ย
เออดีค่ะดีค่ะแล้วพี่ว่าที่นี่มันสะอาดไหมคะ
ก็เลยท้าทาย เส้นทาง ก็โอเคนะ
ที่นี้อะจะเป็นการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนได้ไหมคะแบบมีขยะหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็น่าจะยั่งยืนนะครับขยะก็ไม่มีแล้วก็เขา ถังขยะเขาตั้งไว้เป็นจุดอย่างเงี้ย
อืมแล้วก็
ง่ายต่อการทิ้ง
พวกพี่ได้มากางเต็นท์หรือเปล่าคะ
กลางครับกลางครับ
อ๋อ
กางเต็นท์ก็ดูอากาศตอนเช้ายามเช้า
อืมแล้วเจ้าหน้าที่แบบมีข้อปฏิบัติอะไรไหมคะแบบเขาได้บอกไหมว่าต้องทำยังไงเวลากางเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ ไม่มีนะครับแค่บอกว่าอย่าก่อไฟอย่าส่งเสียงดังเพราะว่าเป็นติดชายแดนอะไรเงี้ยกลัว
อ๋อ
เรื่องมัน หลุนปืน
<laughs> เดี๋ยวโดนยิงข้ามมา
โดนยิงข้ามมาประมาณนั้นก็ถือว่าโอเคนะครับเจ้าหน้าที่เขาก็
อ๋อ ดูแลดี
ดูแลดีเป็นกันเองอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะ
หมดแล้วเหรอ
พระธาตุดอยตุง ตั้งอยู่ห่างจากตัวเมืองเชียงรายประมาณ 60 กิโลเมตร บริเวณกิโลเมตรที่ 17.5 ของทางหลวงหมายเลข 1149 เป็นที่บรรจุพระรากขวัญเบื้องซ้ายหรือกระดูกไหปลาร้าของพระพุทธเจ้า จุดท่องเที่ยวที่น่าสนใจคือพระธาตุดอยตุง เป็นเจดีย์สีทองขนาดเล็กสององค์ สูงประมาณ 5 เมตร พระธาตุดอยตุงอยู่บนดอยสูง และยังมีจุดชมวิวแวดล้อมไปด้วยป่าไม้ และธรรมชาติที่สวยงาม
เสียง เหนือสุดแดนสยาม ชายแดนสามแผ่นดินถิ่นวัฒนธรรม ล้ำค่า จงภูมิใจเธอที่เกิดเป็นไทย
ทำไมหลงหมู่มาอยู่คนเดียวอ่ะ
โอ้ยจะบอกพวกหนูสวยแล้วเขาขี้เหร่ใช่ไหมคะ
ทำไมเธอขี้เหร่อยู่คนเดียว
เนี่ยไปไม่ถูกเลยเรา
ยอมเลยค่ะยอม ยอมหลีกทาง
มาจากที่ไหนกัน
มฟลค่ะ ไอ้ก็บริจาคตัวได้เลยใช่ไหม
นี่รู้อันนี้กลุ่มเดียวกันเลยใช่ไหม
ค่ะ
จับกลุ่มแบบนี้เลยเนาะ
แล้วแบบมีใครแบบมาแบบทิ้งขยะไม่เป็นที่หรือแบบอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ก็มีนะ เนี่ยลองเดินดูตามจุดชมวิวก็มีญาติโยมโยนขยะออกไปข้างนอกก็มี
แล้วป้าทำไงคะตามเก็บ
ก็ เก็บอยู่เป็นบางครั้ง ถ้าลงไปเจอก็ใกล้ๆก็เก็บถ้าที่เข้าไปลึกๆก็ไม่ได้ออกไปเก็บ ก็มีอยู่ ตามทางก็มีเยอะเลย แต่ก่อนขยะจะอยู่ข้างในนี้แล้วก็เขาก็โยนตรงต้นไม้ก็มี
อืม
อ๋อปัญหาที่เกิดขึ้นในวัดก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปัญหาเกี่ยวกับห้องน้ำเพราะว่าห้องน้ำมันอยู่ไกลด้วยเนาะนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะขึ้นมาเลยไม่ได้แวะเข้าห้องน้ำจากจุดที่เราตั้งไว้ก่อนเพราะว่าห้องน้ำจะอยู่ห่างจากองค์พระธาตุก็1 กิโลกับจุดด้านล่างตรงหน้าบันไดนาคส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวก็จะขึ้นมาเลยแล้วก็พอขึ้นมาถึงก็จะถามหาห้องน้ำก็เลยจะมีปัญหาอยู่ตรงนี้ว่าทำไมห้องน้ำถึงสร้างข้างบนไม่ได้เพราะว่าข้างบนนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้ว
ทำไมถึงมาเที่ยวประเทศไทย
Et pourquoi tu viens en Thaïlande? Pourquoi
Pourquoi je viens en
Oui,
Thaïlande? Je viens en Thaïlande pour visiter déjà le pays, pour connaître comment ils vivent, sa façon de vivre par rapport aux Européens, et puis voir la beauté de ce qu'il y a dans chaque pays.
เขาก็อยากมาดูประเทศไทยว่ามีประชาชนสวยงามยังไงมันแตกต่างจากชาวยุโรปยังไง
อืม
เสน่ห์ของประเทศไทยคืออะไรอะไรกันเราก็ต้อง
อืมแล้วทำไมถึงเลือกมาที่เชียงรายคะ
Et pourquoi tu viens ça fait cette circuit?
Pourquoi le circuit?
Voilà, cette
Le circuit, c'est déjà pour visiter tout ce que l'on peut voir avec notre guide. Parce que si on fait un séjour qu'on vient à Phuket, si c'est pour tremper mes pieds dans l'océan Indien, faire 30 km, non. C'est pour voir tout le pays.
เขาก็อยากดูว่าวัฒนธรรมอะไรทั้งหลายอย่างมัน
ดูยิ่งใหญ่
ถ้าไปอยู่ที่ทะเลก็เล่นชายหาดอย่างเดียวใช่ไหมมันก็ไม่มีอะไรก็อยากดูความแตกต่างหลายอย่าง
อืม
จากการลงพื้นที่จะเห็นว่า กรณีของแหล่งท่องเที่ยวที่กลุ่มของข้าพเจ้าได้ทำการศึกษานั้น เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีความสำคัญกับจังหวัดเชียงราย ดังนั้นกลุ่มข้าพเจ้าจึงเห็นว่าควรพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ยั่งยืนได้ดังนี้ ส่งเสริมให้คนในชุมชนหันมาใส่ใจสถานที่ท่องเที่ยวในท้องถิ่นของตนเอง และดูแลรักษาไม่ให้เสื่อมโทรมพร้อมกับปลูกจิตสำนึกให้นักท่องเที่ยวเห็นว่าแหล่งท่องเที่ยวนั้นมีคุณค่า และควรค่าต่อการดูแลรักษา หากทุกภาคส่วนทำได้ดังนั้นแล้ว แหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ก็จะสามารถพัฒนาจนกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ยั่งยืนสืบต่อไปได้นั่นเอง